สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำกองทัพฝ่ายต่างๆ ในโลกของ Warhammer โฟร์ตี้เค โดยในตอนแรกตอนนี้เนี่ย ผมก็จะพูดถึงแค่กองทัพที่อยู่ในฝ่ายของ Imperium of Mankind โดยถ้าเราพูดถึง Imperium of Mankind เนี่ย สิ่งแรกที่เรานึกถึงก็ต้องเป็น Space Marine ครับ หรือว่า Adeptus Astartes โดยที่ Space Marine ที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้นะครับ มีต้นกำเนิดมาตั้งแต่ยุคสงคราม Unification War ที่ Emperor เนี่ยได้สร้างกองทัพ Thunder Warrior ขึ้นมาเพื่อยึดครองดาวโลกนะครับ แต่ว่าหลังจากช่วงท้ายๆของสงครามเนี่ย Thunder Warrior เนี่ยเป็นทหารที่ยังไม่ perfect ตรงที่ว่าพวกเขามีความเกรี้ยวกราด แล้วก็ตั้งใจที่จะล้มล้าง Emperor เองด้วย ทำให้ Emperor เนี่ยได้สร้างกองทหารชนิดใหม่ขึ้นมาที่เรียกว่า Space Marine ในการกวาดล้างเหล่า Thunder Warrior เหล่านี้ครับ โดย Space Marine เนี่ยก็ยังถูกใช้งานมาจนถึงยุค Horus Heresy นะครับ หรือว่าการกบฏของ Horus ที่หนึ่งใน Primarch ที่ชื่อว่า Horus เนี่ยได้ชักชวนให้ Primarch คนอื่นๆอีกประมาณครึ่งหนึ่งของ Imperium เนี่ยให้ก่อกบฏกับ Emperor แล้วก็เข้าฝ่ายตัวเองกับพวกเทพ Chaos ครับ ทำให้หลังจากเหตุการณ์ Horus Heresy เนี่ย Space Marine ทั้งหมดเนี่ยจำนวนลดลงไปครึ่งหนึ่ง เพราะว่าอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยกลายเป็นฝ่ายกบฏไป และก็อีกครึ่งหนึ่งก็ยังภักดีต่อ Emperor อยู่ หลังจากที่เหล่า Primarch เนี่ยได้ค่อยค่อยๆทยอยตายหรือว่าหายตัวไป ทำให้เป็นเวลานับหมื่นปีเนี่ย Space Marine ก็ต้องปกครองกันเองครับ โดยแต่ละ chapter เนี่ยก็จะมีโครงสร้าง chapter ที่ว่ามีตัวหัวหน้าเป็น Chapter Master แล้วก็มี Company Captain ในการดูแลฝ่ายอื่นๆของหน่วย chapter นะครับ โดยกฎเกณฑ์โครงสร้างของ chapter ต่างๆเนี่ยจะถูกกำหนดไว้โดยหนังสือที่เรียกว่า Codex Astartes นะครับ ที่สร้างขึ้นโดย Roboute Guilliman Primarch ของ Ultramarine ครับ โดยหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็จะกำหนดกฎต่างๆ แล้วก็วิธีการต่อสู้ของ Space Marine ที่ใช้ในช่วง Horus Heresy นะครับ แต่ว่าก็ยังคงใช้มาถึงปัจจุบัน โดยความเชื่อมั่นในหนังสือเล่มนี้เนี่ยแต่ละ chapter ก็จะแตกต่างกันไป อย่างเช่น บาง chapter เนี่ยก็จะตั้งกฎไว้ตายตัวว่าต้องทำตามหนังสือทุกอย่าง หรือว่าบาง chapter เนี่ยก็เลือกที่จะ adapt ไปตามสถานการณ์เอง แล้วก็ไม่ค่อยเชื่อฟังในหนังสือเล่มนี้เท่าไหร่ โดยปกติแล้วเนี่ย chapter Space Marine chapter หนึ่งจะมี Space Marine ประมาณ หนึ่งพัน คนครับ แต่ว่าบาง chapter อย่าง Black Templar เนี่ยก็ได้ละเมิดกฎข้อนี้ เพราะว่า Black Templar เนี่ยต้องการที่จะแพร่กระจายการครูเสดของพวกเขาไปทั่วจักรวาล ทำให้พวกเขาเนี่ยสร้างกองยานแล้วก็ก่อครูเสดพร้อมกับเกณฑ์คนมาเพิ่มในการสร้างจำนวน Space Marine ให้เพิ่มขึ้นนะครับ โดยจำนวนของ Black Templar เนี่ยไม่สามารถคาดการณ์ได้ แต่ว่าคาดว่าน่าจะมีจำนวนมากที่สุดใน Imperium แล้วครับ โดย Space Marine ที่มีอยู่ในตอนนี้เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาด้วยสิ่งที่เรียกว่า Gene Seed โดย Gene Seed เนี่ยเป็น ดี เอ็น เอ ของ Primarch แต่ละคนที่ส่งทอดสืบต่อกันมาครับ โดยที่เวลา Space Marine คนใดคนหนึ่งตายไปเนี่ย ก็จะมีแพทย์สนามหรือที่เรียกว่า Apothecary นะครับ มาเอา Gene Seed ของคนที่ตายออก เพื่อที่จะเก็บเอาไว้ แล้วก็สืบทอดต่อให้ Space Marine รุ่นต่อไปนะครับ โดยถ้าเกิดว่า Chapter Chapter หนึ่งเนี่ย Gene Seed เนี่ยถูกครอบงำหรือว่ากลายพันธุ์โดย Chaos ก็ทำให้ทาง Chapter เนี่ยล่มสลายได้เลยนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันหลังจากที่โรเบเต้กาลิแมน Primarch ของ Ultramarine ได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับทำให้ Space Marine เนี่ยได้รับการอัปเกรดกลายเป็น Primaris Space Marine โดย Primaris Space Marine เนี่ยนอกจากจะใช้ Gene Seed ชุดใหม่แล้ว ก็ยังมีอวัยวะเทียมเพิ่มเสริมขึ้นมาทำให้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้นกว่า Space Marine รุ่นเก่าครับ โดย Space Marine ที่เกิดขึ้นในยุคนี้เนี่ยจะเรียกว่า Space Marine จาก Ultima Founding นะครับ โดยชื่อ Ultima เนี่ยก็มาจาก Ultramarine นั่นเอง หลังจากที่เกริ่นเรื่อง Space Marine กันมานานแล้ว ผมก็อยากจะพูดถึงเรื่อง chapter ต่างๆของเหล่า Space Marine นะครับ โดยในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะขอพูดแค่ chapter หลักๆ ที่มีชื่อเสียงแล้วก็เป็น chapter แรกที่เกิดขึ้น หรือว่าเป็น chapter รองที่มีวีรกรรมต่างๆ ในจักรวาลนี้นะครับ โดย chapter แรกที่เราเรียกกันว่า First Founding เนี่ยก็จะเป็น chapter ที่ภักดีกับ Emperor ในเหตุการณ์ Horus Heresy นะครับ โดย chapter แรกที่เราพูดถึงกันเลยก็คือ Ultramarine โดย Ultramarine เนี่ยมีดาวหลักอยู่ที่ดาวอัลตรามา มี Primarch ชื่อว่า Roboute Guilliman chapter Ultramarine เนี่ยเป็น chapter ที่เก่งกาจในเรื่องการวางแผนและก็ทักษะในการจัดการนะครับ โดยว่ากันว่าจาก chapter ทั้งหมดเนี่ย Ultramarine เนี่ยเป็น chapter ที่มีประสิทธิภาพในการทำงานสูงที่สุดนะครับ โดยพวกเขาสามารถยึดครองดาว แล้วก็พัฒนาดาวดวงนั้นให้กลายเป็นส่วนหนึ่งของ Imperium ได้ โดย chapter นี้นะครับ มี chapter master ที่ชื่อว่า Marneus Calgar มี First Captain ชื่อว่า Cato Sicarius นะครับ โดยทั้งสองตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่โด่งดัง แล้วก็มีเนื้อเรื่องโดดเด่นในด้านฝีมือการต่อสู้มากๆนะครับ นอกจาก chapter นี้จะมีตัวละครที่เก่งกาจและก็มีชื่อเสียงในเรื่องการปกครองแล้วนะครับ chapter นี้เนี่ยยังมี Gene Seed ที่เสถียรที่สุดในเหล่า Space Marine ทั้งหมด ทำให้ chapter ใหม่ๆที่ถูกสร้างขึ้นมาหลังจาก First Founding นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะใช้ Gene Seed ของ Ultramarine ทั้งนั้นเลยนะครับ โดยสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเหล่า Ultramarine เนี่ยก็จะเป็นสไตล์กรีกโรมัน โดยเฉพาะหมวกที่ใส่หรือว่าดาบสั้นที่ Space Marine พกกันไว้นะครับ ก็เป็นดาบสไตล์โรมัน Chapter ต่อมาที่เราจะพูดถึงกันนะครับ ก็คือ Chapter Blood Angel ครับ โดย Blood Angel เนี่ยมี Primarch ชื่อว่า Sanguinius นะครับ และก็มี Chapter Master ที่ชื่อว่า Lord Commander Louis Dante นะครับ โดย Louis Dante เนี่ยเป็น Space Marine ที่มีอายุเยอะที่สุดในจักรวาล Warhammer แล้ว โดยที่เขาเนี่ยมีอายุประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปี Louis Dante เนี่ยแต่เดิมนะครับ เป็นเด็กธรรมดาที่อยู่ในดาวที่ชื่อว่า Baal Secundus โดยที่ดันเต้เนี่ยก็ไม่ได้เก่งหรือว่าพิเศษกว่าเด็กคนอื่นๆในการคัดเลือก Space Marine ครับ แต่ว่าเขาเนี่ยถูกโชคชะตากำหนดมาให้เป็นฮีโร่ของ Imperium โดยที่มีคำทำนายไว้ว่าดันเต้เนี่ยในยามที่ Imperium ถึงคราวคับขันที่สุด จะมีนักรบใส่ชุดเกราะสีทองเพื่อเข้ามาช่วยชีวิต Emperor เอาไว้ โดยดาวหลักของเหล่า Blood Angel นะครับก็เป็นดาวที่ชื่อว่า Baal ส่วนลักษณะเฉพาะตัวของ Blood Angel นะครับก็คืออาการ Black Rage แล้วก็ Red Thirst โดยที่ Black Rage เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่ Sanguinius ถูก Horus ฆ่าตายในช่วงท้ายของ Horus Heresy นะครับ โดย Black Rage เนี่ยจะเป็นอาการที่ Blood Angel แต่ละคนเนี่ยจะเห็นภาพตัวเองเป็น Sanguinius ก่อนที่จะถูก Horus ฆ่าตาย แล้วก็เห็นคนรอบตัวทุกคนเนี่ยกลายเป็น Horus ไปหมดนะครับ ทำให้พวกเขาเนี่ยเกิดอาการคลุ้มคลั่งและก็โกรธทำให้อยากฆ่าคนรอบๆตัวนะครับ Blood Angel ที่อยู่ในสภาพอาการ Black Rage เนี่ยก็ถูกส่งไปอยู่ใน Death Company นะครับ โดย Death Company เนี่ยก็จะเป็นนักรบแนวหน้าที่ถูก Blood Angel เนี่ยส่งให้เข้าไปสังหารศัตรูให้หมดนะครับ ก่อนที่พวกเขาจะถูกฆ่าตาย สำหรับอาการต่อมานะครับก็คือ Red Thirst โดย Red Thirst เนี่ยเป็นอาการของ Chapter ทุก Chapter ที่มี Gene Seed ของ Blood Angel นะครับ เป็นอาการที่ทำให้เหล่า Space Marine เนี่ยมีอาการกระหายเลือดขึ้นมา และเมื่อพวกเขาดื่มเลือดเนี่ยก็จะทำให้พวกเขาได้รับพลังชีวิตที่ฟื้นฟูขึ้นนะครับ แต่ว่า Chapter Master ของ Blood Angel อย่าง Louis Dante เนี่ยกลับเลือกที่จะไม่ดื่มเลือดของมนุษย์นะครับ Chapter ต่อมานะครับก็คือ Dark Angel โดย Dark Angel เนี่ยมี Primarch ที่ชื่อว่า Lion El Johnson นะครับ มีดาวหลักอยู่ที่ The Rock โดย The Rock เนี่ยมันก็ไม่เชิงว่าเป็นดาวหลักนะครับ แต่ว่าเป็นเศษเสี้ยวของดาวหลักที่ชื่อว่าดาวคาลิบาน โดยที่ดาวคาลิบานเนี่ยในตอนท้ายของช่วง Horus Heresy นะครับ ถูกระเบิดทิ้งทำให้ดาวเนี่ยแตกเป็นเสี่ยงๆ แล้วก็มีเศษเสี้ยวที่ล่องลอยออกมาเป็น The Rock โดย Dark Angel เนี่ยใช้ The Rock ในการเคลื่อนที่ไปมาแล้วก็เป็นศูนย์บัญชาการหลักนะครับ โดย Chapter นี้เนี่ยมี Chapter Master ที่ชื่อว่า Azrael แล้วก็มี Master Lazarus นะครับ เป็นตัวละครสำคัญที่ได้รับการอัปเกรดให้กลายเป็น Primaris แล้วก็เป็น Fifth Captain นะครับ ส่วนสไตล์หลักของ chapter นี้นะครับ ก็จะเป็นสไตล์ของอัศวินยุคกลาง โดยที่ตัวละครของ chapter นี้เนี่ย ก็ได้รับการตั้งชื่อให้คล้ายกับเทวทูตหรือเทวดาต่างๆนะครับ เช่น Azrael Belial Ezekiel นะครับ โดย chapter นี้เนี่ยก็มีความลับอันดำมืดที่เรียกว่า Fallen นะครับ โดยในเหตุการณ์ Horus Heresy นะครับ พ่อเลี้ยงและก็รองผู้บัญชาการของ Dark Angel ที่มีชื่อว่า Luther ได้ทำการก่อกบฏ ทำให้เหล่า Space Marine Dark Angel ที่ได้รับการฝึกฝนขึ้นมาใหม่ในดาวคาลิบานเนี่ยร่วมเข้าการก่อกบฏไปด้วยนะครับ ทำให้ Lion El Jonson และก็กองทัพหลักของ Dark Angel ที่ออกไปก่อครูเสดมาต้องกลับมาปราบกบฏครั้งนี้นะครับ หลังจากเหตุการณ์ Horus Heresy นะครับ Fallen ส่วนใหญ่ได้ทำการหนีเข้าไปในมิติวาร์ปและบางส่วนก็ได้เข้าพวกกับฝ่าย Chaos ทำให้ Dark Angel เนี่ยออกตามล่าเหล่า Fallen พวกนี้นะครับ โดย Fallen ที่ถูกจับได้เนี่ยก็ถูก Dark Angel จับมาทรมาน แล้วก็สืบสวนให้สารภาพบาป และหัวหน้าการก่อกบฏอย่างลูเทอร์เนี่ยก็โดนจับมาแล้วก็ทรมานไว้อยู่ใน The Rock เหมือนกัน แต่ล่าสุดลูเทอร์ได้ทำการหนีออกไป แล้วก็รวบรวมกองกำลัง Fallen อยู่ในขอบนอกของจักรวาลนะครับ Dark Angel นะครับ ก็จะมีกลุ่มพิเศษที่เรียกว่า The Inner Circle The Inner Circle เนี่ยเป็น Space Marine อาวุโสของ Dark Angel ที่ได้รับความไว้วางใจให้เก็บความลับของ The Fallen เอาไว้ โดยความลับของ The Fallen เนี่ยจะไม่มี chapter chapter อื่นที่รู้เรื่องนี้ แล้วก็ถ้ามีใครที่รู้เรื่องนี้นอกจาก Dark Angel เนี่ยก็จะถูกกำจัดเหมือนกันครับ Chapter ถัดมานะครับก็คือ Space Wolf โดย Space Wolf เนี่ยมี Primarch ที่ชื่อว่า Leman Russ มีดาวหลักอยู่ที่ดาว Fenris Chapter นี้นะครับมีลักษณะเฉพาะตัวที่ว่าพวกเขาเนี่ยจะเป็นธีมแนวไวกิ้งแล้วก็หมาป่า ตำแหน่งต่างๆใน chapter นี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่มีคำว่า Wolf ต่อด้วยนะครับ โดย chapter นี้นะครับมี Chapter Master ที่ชื่อว่า Logan Grimnar แล้วก็มีตัวละครสำคัญที่ข้าม Rubicon Primaris เพื่ออัปเกรดให้กลายเป็น Primaris Space Marine ที่ชื่อว่า Ragnar Blackmane นะครับ โดย Ragnar Blackmane เนี่ยเป็นแชมเปี้ยนของ chapter นี้ ตำแหน่งแชมเปี้ยนเนี่ยจะถูกมอบให้กับ Space Marine ที่มีความสามารถในด้านการต่อสู้เก่งที่สุด และพวกเขาเนี่ยก็ถูกส่งไปโดย chapter เพื่อให้ไปจัดการกับหัวหน้าของฝ่ายศัตรูโดยเฉพาะครับ โดย chapter Space Wolf นอกจากเอกลักษณ์ด้านไวกิ้งที่พวกเขาแต่งตัวตั้งชื่อและก็ใช้ชีวิตเหมือนกับไวกิ้งแล้วเนี่ย พวกเขายังใช้ชีวิตปกติร่วมกับมนุษย์บนดาวเฟนริสอีกด้วย ซึ่งปกติแล้ว Space Marine จะไม่ค่อยสุงสิงกับมนุษย์ปกติมากนัก แต่สำหรับ Space Wolf นะครับ วิถีชีวิตร่วมกับชาวชาวบ้านบนดาวเนี่ย นับว่าเป็นเรื่องปกติประจำวันมากๆ แต่ว่า Chapter Space Wolf เนี่ยก็ยังมีความลับบางอย่างนะครับ ก็คือความลับของเหล่า Wulfen โดย Chapter นี้เนี่ยด้วยอิทธิพลของวาร์ปนะครับทำให้ Space Marine บางคนกลายพันธุ์กลายเป็นครึ่งมนุษย์หมาป่า ที่เรียกว่า Wulfen พวกเขาเหล่านี้จะถูกใช้เป็นนักรบแนวหน้าในการวิ่งเข้าไปแล้วก็สังหารศัตรูนะครับ สำหรับ chapter ถัดมานะครับก็คือ chapter Iron Hand โดย Iron Hand เนี่ยมี Primarch ที่ชื่อว่า Ferrus Manus แต่ว่า Ferrus Manus เองเนี่ยถูก Fulgrim ฆ่าตายในสงคราม Horus Heresy บนดาวอิสวานนะครับ นอกจาก Primarch จะถูกฆ่าแล้ว chapter นี้ก็ยังพบกับความซวยต่อนะครับ เพราะว่าสมาชิกของ Space Marine ของ chapter นี้เนี่ยถูกฆ่าตายไปส่วนใหญ่ในช่วงอิสวานแล้วก็ช่วง Horus Heresy นะครับทำให้ในช่วง หมื่น ปีที่ผ่านมา พวกเขามีจำนวนน้อยกว่า Space Marine Chapter อื่นๆ แล้วก็อยู่ในช่วงภาวะฟื้นฟูครับ โดยดาวหลักของเหล่า Chapter Iron Hand นะครับ อยู่ที่ดาวเมดูซ่า แต่ว่า Chapter นี้นะครับ จะไม่มีตำแหน่ง Chapter Master แต่ว่าถูกเรียกว่า Master of the Forge แทน โดย Master of the Forge คนปัจจุบันนะครับ ชื่อว่า Malkan Feroz เอกลักษณ์ของ Chapter นี้นะครับ ก็จะอยู่ที่เรื่องการประดิษฐ์อาวุธต่างๆ โดยที่ Iron Hand เนี่ยเป็น Chapter Space Marine ที่มีจำนวน Tech Marine มากที่สุด Tech Marine นะครับก็คือ Space Marine ที่ได้รับการฝึกฝนจาก Adeptus Mechanicus ลัทธิที่บูชาเครื่องจักรและก็เทคโนโลยีนะครับ จากการที่ Chapter นี้มีความสนิทสนมกับเหล่า Adeptus Mechanicus ทำให้ Chapter นี้มีการใช้อุปกรณ์ไซเบอร์เนติกในการแลกเปลี่ยนชิ้นส่วนร่างกายของตัวเองให้กลายเป็นเครื่องจักรนะครับ พวกนี้เนี่ยนอกจากจะเป็น Space Marine ที่มีเอกลักษณ์ของความเป็นไซบอร์กแล้ว ก็ยังคงมีความสามารถในการใช้อาวุธเกราะหนัก และก็เทคโนโลยีต่างๆนะครับ สำหรับ chapter ถัดมานะครับ ก็คือ chapter ของ Raven Guard Raven Guard เนี่ยมี Primarch ที่ชื่อว่า Corvus Corax Chapter นี้เชี่ยวชาญในเรื่องการ stealth แล้วก็การลอบเร้น การลอบสังหาร การโจมตีจากเงามืดนะครับ และ chapter นี้ก็มี Chapter Master ที่ชื่อว่า เค วัน Shrike นะครับ สำหรับ chapter ถัดไปนะครับ ก็คือ chapter ของ Salamander Salamander เนี่ยมี Primarch ที่ชื่อว่า Vulcan Chapter นี้เนี่ยเชี่ยวชาญในเรื่องการหลอมอาวุธ แล้วก็การใช้อาวุธที่ทำมาจากไฟนะครับ โดยตัว Vulcan เองเนี่ยนอกจากจะเป็น Primarch ที่เก่งกาจแล้วก็ยังคงเป็น Perpetual ด้วยนะครับ โดย Perpetual เนี่ยเป็นมนุษย์กลุ่มที่มีความเป็นอมตะนะครับ ไม่สามารถถูกฆ่าได้ จากในเนื้อเรื่องนะครับ ในช่วง Horus Heresy เนี่ย ตัวของ Vulcan เองถูก Konrad Curze จับไปหลังจากเหตุการณ์ที่อิสวาน แล้วเขาก็ถูก Konrad Curze เนี่ยทรมานเป็นเวลานานมากนะครับ แต่ว่าด้วยความที่เขาไม่มีวันตายเนี่ยทำให้เขาต้องทนการทรมานครั้งนี้ต่อไปนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้ว Vulcan เนี่ยก็หลบหนีออกมาได้ และในปัจจุบันเนี่ย Vulcan ก็ได้หายตัวไป พร้อมกับคำทำนายที่ว่าถ้าหากเหล่า chapter ของ Salamander เนี่ยสามารถรวบรวมเหล่าอาวุธ artifact ของ Vulcan มาให้ครบได้เนี่ย Vulcan เนี่ยก็จะกลับเข้ามาสู่ Imperium อีกครั้งหนึ่งนะครับ Master ของ Salamander นะครับมีชื่อว่าทูชาน มีตัวละครสำคัญที่ชื่อว่า เอดรักซ์ อากาโทน เป็นกัปตันของ company ที่ สาม แล้วก็มีดาวหลักอยู่ที่ดาวนอกจูนครับ Chapter ถัดไปนะครับก็คือ Chapter White Scar โดย White Scar เนี่ยมี Primarch ที่ชื่อว่าจาคาไทข่าน ปัจจุบันมี Chapter Master ที่ชื่อว่าจูบอลข่านนะครับ โดยจูบอลข่านเนี่ยเป็นตัวละครที่มีชื่อเหมือนกับ Chapter Master ในยุคของ Horus Heresy แต่ว่าเป็นคนละคนกันนะครับ โดยจูบอลข่านในปัจจุบันนี้เนี่ยถูกพวก Red Corsair ที่เป็น Chaos Space Marine จับตัวไป แล้วก็จับไปทรมาน ทำให้ปัจจุบันเนี่ยเขาอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถต่อสู้ได้ แต่ว่า Chapter นี้เนี่ยก็ยังคงมีคอซาโลข่านที่เป็นตัวละครสำคัญ ที่ได้กลายเป็น Primaris Space Marine ในการนำทัพแทนนะครับ สำหรับดาวหลักของเหล่า White Scar นะครับก็เป็นดาวที่ชื่อว่าโชโกลิส Chapter ถัดมานะครับก็คือ Imperial Fist Imperial Fist มี Primarch ที่ชื่อว่า Rogal Dorn มีดาวหลักอยู่บนดาวโลกเนี่ยแหละครับ โดยที่ Chapter นี้เนี่ยสาเหตุที่มาประจำการอยู่บนดาวโลก ก็เพราะว่า Chapter นี้นะครับขึ้นชื่อในเรื่องการสร้างแนวป้องกัน และก็การป้องกันการบุกรุกต่างๆ ได้เป็นอย่างดีนะครับทำให้ได้รับความไว้วางใจจาก High Lord of Terra และก็ตัว Emperor เอง ให้มาเป็นผู้ดูแลชาวโลกนะครับ โดย Chapter นี้มี Chapter Master ที่ชื่อว่าวอนฮาเกน แล้วก็มี First Captain นะครับ ชื่อว่าดานาดไลแซนเดอร์ โดยตัวของไลแซนเดอร์เองเนี่ยได้หายสาบสูญไปใน warp เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ แต่ว่าเขาก็กลับออกมาได้ และก็มีตัวละครสำคัญที่ข้าม Rubicon Primaris นะครับ เพื่ออัปเกรดตัวเองให้กลายเป็น Primaris Space Marine ที่ชื่อว่าทอร์การาดอน สำหรับ chapter ต่อๆมาที่ผมจะพูดถึงนะครับ ก็เป็น chapter ที่สืบทอดต่อมาจาก First Founding เช่น Black Templar นะครับ โดย Black Templar เนี่ยเป็น chapter ที่เกิดขึ้นมาจาก chapter Imperial Fist กำเนิดขึ้นมาโดยแชมเปี้ยนของ Imperial Fist นะครับ ที่มีชื่อว่าซิกิสมุนที่เป็นหนึ่งในนักดวลดาบที่แข็งแกร่งที่สุดใน Imperium ในช่วงยุค Horus Heresy เนี่ย ได้มาก่อตั้ง chapter นี้เพื่อก่อครูเสดและก็สังหารพวกนอกรีต และก็พวกเอเลี่ยนออกไปให้หมดจากจักรวาลนะครับ ถัดมาเลยก็คือคาชาโรดอนที่เป็น chapter ฉลามนะครับ พวกเขาเนี่ยอ้างตัวเองว่าเป็น chapter ที่สืบทอดมาจาก Raven Guard แต่ว่าความโหดร้าย แล้วก็ tactic ที่ใช้ความกลัวในการต่อสู้กับศัตรูเนี่ย ก็จะคล้ายๆกับ chapter ของ Night Lord มากกว่า chapter ถัดมาอีกนะครับก็ Crimson Fist Crimson Fist เนี่ยเป็น chapter ที่สืบทอดมาจาก Imperial Fist มี Chapter Master ที่ชื่อว่า Hunter นะครับ โดย Hunter เนี่ยเป็นตัวละครที่เท่มาก แต่ว่าโมเดลของเขาเนี่ยออกจะเก่าไปหน่อย แล้วก็ยังไม่รับการอัปเกรดให้กลายเป็น Primaris ครับ ถัดมาอีกก็เป็น Lamenter ครับ Lamenter เนี่ยเป็น chapter ที่สืบทอดมาจาก Blood Angel แต่ว่า chapter นี้พิเศษกว่า chapter อื่นๆของ Blood Angel นะครับ เพราะว่าพวกเขาไม่มีอาการ Black Rage และก็ไม่มีอาการ Red Thirst แต่ว่าผลเสียที่ตามมาจากอาการเหล่านี้ที่หายไปเนี่ยก็คือ Lamenter เนี่ยเป็น chapter ที่ซวยที่สุดในจักรวาล โฟร์ตี้ เค นะครับ พวกเขาเนี่ยมักจะคอยช่วยเหลือผู้อื่นอยู่ตลอด แต่ว่า กลับกันก็ถูกโจมตีแล้วก็ถูก Space Marine Chapter อื่นๆเนี่ยต่อสู้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็อ้างว่าพวกเขาเนี่ยเป็นฝ่ายที่ทรยศ ทั้งที่พวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้ผิดอะไร ทำให้ chapter ในปัจจุบันนะครับ ถูกโจมตีจนจำนวน Space Marine เนี่ยร่อยหรอมากๆ และก็เกือบที่จะหายไป แต่ว่าหลังจากที่โรเบอร์เต้กาลิแมนได้พา Primaris Space Marine กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับจำนวนของเขาก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างทีละนิดๆนะครับ แต่ว่าเราก็ยังไม่จบกับ Space Marine นะครับ เพราะว่ายังเหลือหน่วยสำคัญของ Space Marine ที่จะพลาดไม่ได้อยู่ก็คือ Death Watch นะครับ โดย Death Watch เนี่ยเป็น chapter ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากการนำเอาสมาชิก Space Marine คนอื่นๆจาก chapter อื่นๆนะครับ ที่มีประสบการณ์และก็มีความสามารถมากที่สุดมารวมตัวกัน ในการกำจัดเหล่าเอเลี่ยนนะครับ โดย chapter นี้เนี่ยร่วมมือกับ Ordo Xenos นะครับ ช่วยกันกำจัดภัยคุกคามจากเหล่าเอเลี่ยน แล้วก็ chapter สุดท้ายแต่ว่าเป็น chapter ที่มีพลังมากที่สุดนะครับ อาจจะเป็น chapter Space Marine ที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล โฟร์ตี้ เค เลยก็ได้ นั่นก็คือ Grey Knight นะครับ โดย Grey Knight เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาโดย Malcador the Sigillite นะครับ ในยุค Horus Heresy โดย chapter นี้นะครับ มี Supreme Grandmaster ชื่อว่า Kaldor Draigo แล้วก็ตัวละครสำคัญที่นำ Purifier Order อย่าง Castellan Crowe นะครับ โดยถ้าหาก Chapter Death Watch ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรับมือกับเอเลี่ยนครับ Grey Knight เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรับมือกับปีศาจและก็สิ่งลี้ลับต่างๆจากมิติวาร์ป โดยเฉพาะพวก Chaos นะครับ โดยตัวตนของ Chapter Grey Knight นะครับ ถูกเก็บเป็นความลับจากชาว Imperium ทั่วไป หรือแม้กระทั่ง Space Marine บาง Chapter เองก็ไม่รู้ว่าพวกเขามีตัวตนอยู่นะครับ โดย Grey Knight เนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็น Space Marine ที่ไม่สามารถถูกทำให้แปดเปื้อนได้ด้วยพลังของ Chaos พวกเขาจะไม่เข้าร่วมกับ Chaos และก็ไม่ถูก Chaos ทำให้ยีน seed ของเขาแปดเปื้อนนะครับ เพราะว่ายีน seed ของ Grey Knight เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาโดยตัว Emperor เอง แล้วก็ใช้ยีน seed แยกออกจาก chapter อื่นๆครับ สำหรับตอนนี้นะครับก็คิดว่าคลิปวิดีโอเนี่ยน่าจะมีความยาวที่ค่อนข้างจะยาวเกินไปนิดนึงแล้วนะครับ ก็อยากขออนุญาตผู้ฟังทุกท่านในการตัด แล้วก็ถ้าสนใจจะฟังเรื่องฝ่ายอื่นของ Imperium of Mankind นะครับ ก็อย่าลืมติดตามเพื่อรับชมวิดีโอต่อไป เพราะว่าวิดีโอต่อไปเนี่ยเราก็จะมาพูดถึงกองกำลังมนุษย์ปกติของ Imperium กุญแจสำคัญในการปกป้องมวลมนุษยชาติจากภัยอันตรายต่างๆในกาแล็กซี่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกผู้ชมทุกท่านนะครับ และก็สวัสดีครับ